เฮ้ย เออ
ขอบคุณแฟนคลับพี่บ่าววีทุกคนนะครับที่ให้การติดตามละครเรื่องเผาขนนะครับเรื่องนี้เราก็เล่นด้วยกันนะครับผมเรื่องต่อไปก็เล่นด้วยกัน
ครับ ครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ทุกๆผลงานของผม
อืม
ใครที่เป็นแฟนคลับของพี่บ่าวนะครับไม่ต้องติดตามพี่บ่าวแล้วมาติดตามผมนะครับผม
อ่ะอีกที
ใครที่เป็นแฟนคลับพี่บ่าววี
อ่ะ
unfollow ให้หมด
อ่ะ
มาติดตามผมนะครับ
อ่ะ อีกที
พอแล้ว
ต่อเลยโอเค
ติดตามมาเดิมครับรัก
เฮ้ยกีตาร์แล้วครับนะขอบคุณสำหรับเผาขนนะครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะครับที่มาติดตามน้องอำพลนะครับร้อยไม่ร้อยติดตามได้
ครับ ร้อยแรงร้อยแรงร้อยขาด
ร้อยไหม ร้อยขาด
ร้อยขาด
ไดเรกออก
ได้แรงอก
เปรียกายเบา
เปรี้ยกายเบา
เปรียกายเบา
เปรี้ยกายเบา
ว่าไดเรกออก
ว่าได้แล้วก็
เออขอบคุณ